สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบโมเมขายที่ดินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโมเมขายที่ดินนะคะ มาโผล่ที่คลองสามสิบนะคะตำบลบางปลากดอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ราคาโปรโมชั่นนะคะ ยังเหลืออยู่นะคะ รอลูกค้านะคะ มาชมที่ดินของเรานะคะ จากราคาปกตินะคะหนึ่งล้านแปดแสนบาทนะคะ ราคาโปรโมชั่นนะคะหนึ่งล้านสามแสนบาทนะคะ แล้วถมให้ฟรีอีกนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ มาเจอโมเมขายที่ดินนะคะ จะได้ราคาพิเศษนอกเหนือจากราคาโปรโมชั่นที่เมประกาศไปนะคะ ย้ำนะคะ มาเจอโมเมที่แปลงที่ดินแปลงนี้นะคะคลองสามสิบตำบลบางปลากดอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ เมรอลูกค้าทุกท่านอยู่ที่คลองสามสิบนะคะ เดี๋ยวเมย์จะแพนกล้องให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ ชมบรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะ อันนี้คือบรรยากาศของแปลงที่สี่นะคะ แปลงที่สี่จะอยู่ใกล้กับถนนสี่เลนนะคะ มากที่สุดนะคะ นี่คือแปลงที่สี่นะคะ แปลงนี้นะคะเราก็ขายราคาโปรโมชั่นนะคะ ที่ดินนะคะยังว่างอยู่นะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ ยี่สิบ เมตรนะคะ ส่วนความลึกนะคะอยู่ที่ สี่สิบ เมตรนะคะ ด้านท้ายตรงนู้นนะคะ ด้านท้ายตรงนู้นนะคะ จะติดคลองสามสิบนะคะ ส่วนด้านหน้านี่นะคะ จะมีรั้วคาร์บอยตามนี้เลยนะคะ แล้วด้านหน้าจะหันหน้าไปทางด้านทิศใต้นะคะ จะติดถนนในโครงการนะคะ ถนนเส้นนี้นะคะ เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะ ย้ำนะคะ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ มาเจอโมเมขายที่ดินที่แปลงนะคะ จะได้ราคานอกเหนือจากราคาโปรโมชั่นนะคะ เมรอลูกค้าอยู่ที่คลองสามสิบนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามเมได้นะคะ หรือจะแอด ไอ ดี ไลน์เมนะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า ค่ะ เมรอทุกท่านอยู่ที่คลองสามสิบนะคะ สำหรับวันนี้เมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ